จะถ่ายรูป เชฟนะครับ เชฟนิ่ง อันนี้ผมใช้โหมด เอ วี เลยนะครับ ใช้ตั้งค่าที่ เอฟ สี่ นะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เอ่อเป็น เอ วี โหมดนะครับ แล้วก็วัดแสงเนี่ยผมวัดเอ่อพอดีก่อนนะครับ โอเค เอาได้ยังครับคุณ ไม่ต้องขยับมาซ้ายซ้ายซ้ายนิดนึง เออเออไม่ไม่ครับ ใช่ใช่ใช่โอเค แล้วจะให้ไม่ไม่ให้บังหน้าตัวเองสิครับ เอาเอามือมือไอ้ไอ้ตะหลิวขึ้นมาสูงด้วย โอเคเหมือนชกมวยก็ได้โอเคยิ้มหน่อยดิ ไป อันนี้ใส่เสื้อขาวนะครับเดี๋ยวผมชดเชยชดเชยแสงไปทางบวกนิดหนึ่งเมื่อกี้ถ่ายมาแล้วขาวไม่เป็นขาวบวกหนึ่งไปเลย บวกหนึ่งไปเลยโอเค ยิ้มงามผม ดีดีดี ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ไป develop ใน Lightroom นะครับ หลังจากนั้นก็ export ออกไป ทำต่อใน Photoshop นะครับ ก็จะภาพนี้เราจะไดคัตเพื่อที่จะเอาไปแปะกับโปสเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาภาพมา แปะไว้ในโปสเตอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่เป็นโปรแกรม เวกเตอร์นะครับ รอแป๊บนึง ได้ภาพมาแล้วนะครับ ก็ ชัด อืมประมาณนี้ โอเค โอเคเสร็จแล้วครับ ถ่ายภาพแล้วก็ต้องเอาไปใช้งานลักษณะนี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ